สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับชุด รีวิวก่อนติดตั้งนะครับ ชุดนี้ครับ Toyota Revo 4 ประตูฮะ 19,900 บาทครับ ทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าถามว่า โอ้โหทำไมได้ของเยอะจังครับนะ อันนี้ผมให้นะครับสำหรับปีใหม่นี้นะฮะสำหรับลูกค้าที่ติดตั้ง ชุด SQL นะครับ จะได้แผ่น Damp Data System นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นแผ่น damp foil ทั้งหมด 4 แผ่นนะครับ พร้อมกับลำโพงแยกชิ้นจาก AD Audio นะฮะสองชุดแบบนี้เป็นลำโพงโครงหล่อนะครับ หน้าเฟดปลั๊กสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ tweeter ด้วยนะฮะ พร้อมกับทำหูช้าง นะครับ เป็นหูช้างด้านหลังนะครับ ประตูหลังและหูช้างประตูหน้านะครับ พร้อมกับ preamp 7 band จาก Sirocco นะครับ ใช้ Power AD Audio 4 Channel นะฮะ ตัวนี้ฮะ 500 วัตต์นะครับทำหน้าที่ขับลำโพงเสียงกลางนะครับ ประตูทั้งหมด 4 ดอกนะครับ รวมถึง tweeter ด้วยอีก 4 ดอกเป็น 8 ดอกนะครับ นี่ครับ VR Pro นะครับทำหน้าที่ ขับขุมพลังนะครับ sub bass Boswick 310D นะครับเป็น Dual Voice นะฮะ500 วัตต์ 2 ดอกนะครับ ก็ครบชุดแบบนี้เลยสำหรับพี่น้องท่านใดมีความสนใจที่จะติดตั้งชุด SQL นะครับลงที่เดิมนะครับ เน้นเสียงดีนะครับ เสียงดังฟังเพราะนั่นเองนะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้ง และงาน Installation พร้อมกับงานจูนเสียงอีกทีนึงครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ